ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันสำหรับการอ่านพระสูตรวันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าในเมื่อเราหาโภคทรัพย์มาได้เยอะๆเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้บ้างเราจะไปแจกจ่ายให้ใครบ้างเราจะจัดสรรปันส่วนโภคทรัพย์ที่เราหามาได้เนี่ยอย่างไรในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้เมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้วไว้เหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องการใช้จ่ายทรัพย์ซึ่งท่านเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ข้อใหญ่ๆซึ่งจะทำให้เราทราบว่าเราควรจะเอาทรัพย์เนี่ยไปทำอะไรบ้างรายละเอียดมีอยู่ในพระสูตรจะเป็นอย่างไรลองไปติดตามกันในเนื้อความในพระสูตรได้เลยครับ หลักในการใช้จ่ายทรัพย์ คหบดี อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมเพื่อกระทำกรรมในหน้าที่สี่ประการ สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการในกรณีนี้คือ หนึ่ง อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรมในการเลี้ยงตนให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหารตนให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้องในการเลี้ยงมารดาและบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารท่านทั้งสองให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงบุตรภรรยาทาสและกรรมกรชายหญิงให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารให้อยู่กันอย่างเป็นสุขโดยถูกต้องในการเลี้ยงมิตรอำมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำ บริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้องนี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่หนึ่งอันอริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดีข้ออื่นยังมีอีก สอง อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรมในการปิดกั้นอันตรายทั้งหลายทำตนให้สวัสดีจากอันตรายทั้งหลายที่เกิดจากไฟ จากน้ำจากพระราชาจากโจรหรือจากทายาทที่ไม่เป็นที่รักนั้นๆนี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สอง อันอริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดีข้ออื่นยังมีอีก สาม อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรมในการกระทำพลีกรรมห้าประการ คือ สงเคราะห์ญาติ สงเคราะห์แขก สงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ช่วยชาติ สงเคราะห์เทวดา นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สาม อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก สี่ อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรมในการตั้งไว้ซึ่งทักษิณา อุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้งดเว้นแล้วจากความประมาทมัวเมา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรัจจะ ผู้ฝึกฝน ทำความสงบ ทำความดับเย็น แก่ตนเอง อันเป็นทักษิณาทานที่มีผลเลิศในเบื้องบน เป็นฝ่ายดี มีสุข เป็นผลตอบแทน เป็นไปเพื่อสวรรค์ นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สี่ อันอริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี อริยสาวกนั้นย่อมใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เพื่อกระทำกรรมในหน้าที่สี่ประการเหล่านี้ จากพระสูตรนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสเกี่ยวกับการใช้จ่ายทรัพย์เนี่ยไว้อย่างชัดเจนถึงสี่หัวข้อหลักๆนะครับเราลองไปทำความเข้าใจในแผนภูมิดูครับการใช้จ่ายทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนเราสามารถที่จะเข้าใจและนำไปปฏิบัติได้หรือไม่กับชีวิตประจำวันของเราที่ใช้อยู่ในสังคมในโลกใบนี้ครับ เราลองมาดูแผนภูมิการใช้จ่ายทรัพย์ตามพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้กันดูนะครับอย่างแรกเลยนะครับใช้จ่ายทรัพย์ให้กับตนเองก่อนนะครับให้ตนเองอิ่มหนำให้มีการใช้จ่ายที่พอเพียงสำหรับตัวเองก่อนนะครับจากนั้นก็จะเผื่อแผ่ไปที่พ่อแม่ของเรานะครับจากนั้นก็จะเผื่อไปที่บุตรภรรยาของเราเมื่อบุตรภรรยาของเราอิ่มหนำเสร็จเราก็จะไปที่ลูกน้องลูกจ้างข้าทาสบริวารของเราต่อไปนะครับให้เขาได้อยู่กับเราได้อย่างมีความสุขเสร็จแล้วเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือกัลยาณมิตรที่เรามีอยู่เราก็สามารถที่จะแบ่งปันให้ได้เป็นอันดับสุดท้ายนะครับผมต่อมาอันที่สองจะเป็นการใช้จ่ายทรัพย์ในการเอาไว้ป้องกันภัยนะครับต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ภัยจากไฟภัยภัยจากพระราชาจากโจรเราก็สามารถที่จะใช้ ทรัพย์ของเราเนี่ยเพื่อไปแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับรวมถึงความปลอดภัยในปัจจุบันด้วยนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าโจรขโมยในสังคมที่มีอยู่อย่างมากมายนะครับเราก็สามารถใช้ทรัพย์ของเราที่มีอยู่เนี่ยเพื่อเป็นตัวจัดการในเรื่องของความปลอดภัยให้กับชีวิตเราได้ครับอันที่สามคือการทำพลีกรรมห้าประการให้ทานที่เป็นสำหรับคนที่อยู่ร่วมกับเราในสังคมนะอันแรกก็จะเป็นสงเคราะห์ญาติต่อมาก็จะเป็นสงเคราะห์แขกเหรื่อผู้มาเยือนนะครับต่อมาก็จะเป็นอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วต่อมาก็จะเป็นการช่วยชาติบริจาคช่วยน้ำท่วมช่วยเหลือไฟไหม้ช่วยเหลือสถานการณ์โควิดในปัจจุบันก็ได้นะครับแล้วก็ทำบุญให้กับเทวดาอย่างนี้ก็ได้ครับผมอันสุดท้ายก็สี่อุทิศให้แก่สมณพราหมณ์สมณพราหมณ์ที่เรานับถือนะครับแต่สมณพราหมณ์ที่เราอุทิศให้หรือทำบุญให้เนี่ยก็ต้องดูนิดนึงว่าเป็นสมณพราหมณ์ที่ดูแล้วมีผลกับชีวิตเราไหมเช่นเป็นผู้ชี้ทางสว่างให้ชีวิตเราไหมเป็นผู้ชี้ทางให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ได้ไหมก็จะมีคุณสมบัติของนักบวชหรือพราหมณ์หรือพระที่เราศรัทธาคือเป็นผู้งดเว้นแล้วจากความประมาทมัวเมาผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรจะนี่คือคุณสมบัติที่เราจะให้ทานเกี่ยวกับอุทิศแก่สมณพราหมณ์นักบวชนะครับ